สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกสรวิลเลจในส่วนของ Gaysorn Amarin วันนี้เราจะพาทุกคนมาทาน Copper Beyond Buffet สาขา Gaysorn Amarin ซึ่งเรามาทานเพราะว่ามีโปรโมชั่นของบัตร เค ที ซี ลดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท และก็ยังมีเมนูใหม่อีกมากมาย เมื่อเราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอตกแต่งสวยงามธีมคริสต์มาสเลย แล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนมาถึงหน้าร้านแล้ว เราก็เข้าไปเอาบัตรคิวนะคะ ตอนนี้ร้านก็กำลังเตรียมเมนูแรกที่เราทานแน่นอนว่าต้องเป็นเมนูนี้นะคะ เพราะว่าเรามาทานในวันที่มีเมนูนี้พอดี เมนูนี้จะไม่ได้มีทุกวันนะ จะเป็นสำหรับวันหยุดและก็วันนักขัตฤกษ์ แล้วก็วันจันทร์และศุกร์นะคะ เมนูนี้เนี่ยนุ่มมากๆเลย เมนู station ของย่างนะคะ ที่เราชอบเลยเนี่ย และหยิบมาทานก็จะเป็นตัวสเต๊ะเนื้อออสเตรเลียนนะคะ Ranger Valley Wagyu ตัวนี้เนี่ยมีความนุ่มทานแล้วไม่เหนียวเลย รสชาติก็หมักมาได้เข้มข้น ทานคู่กับน้ำจิ้มก็เข้ากันดีเลย เมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลและก็ครัวซองสไตล์ฝรั่งเศส ซูชิออสเตรเลียนวากิวแผ่นยักษ์ข้าวน้อย ราวิโอลี่ผักโขมเบคอนชีส ที่ใครเป็นสายพาสต้าก็ห้ามพลาด หรือใครชอบพวกซูชิโรต่างๆ ก็มาทานได้ที่ Copper Beyond Buffet นะคะ ข้าวไม่เยอะหน้าแน่น ข้าวปรุงรสมาดีด้วย เต้าหู้โฮมเมดซอสโกกะและไวท์ทรัฟเฟิลเมนูนี้รสชาติเข้มข้น ซอสก็มีความเค็มแบบเข้มข้นกำลังดี หอมฟัวกราทรัฟเฟิลมากๆ เต้าหู้นุ่มเลยล่ะ เต้าหู้ชุบแป้งด้านนอก crispy เล็กน้อย โรลาเดนเนื้อวากิวซอสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นและชีสโฟม เมนูนี้ก็มีความเข้มข้นเบาๆของแกงกะหรี่ ซาชิมิต่างๆก็สดดีและทานคู่กับน้ำจิ้มและก็วาซาบิที่เผ็ดร้อน เมนูหอยนางรมนี้ก็ทอดมาได้กรอบนอกฉ่ำในมากๆ เมนูนี้เป็นเมนูใหม่ซอสพริกก็จะมีรสหวานๆ ไม่ได้เผ็ด แต่ก็มีความหอมและเค็มของพาร์เมซานชีสมาตัดเลี่ยนความหวานของซอสพริก แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะประทับใจเมนูที่เป็นตัวซอสโยเกิร์ตเลมอนมากกว่าเมนูนี้ แต่หากใครอยากลองทานก็สามารถไปทานได้ที่สองสาขาเลยนะคะ เบอร์เกอร์เมนูนี้มีเพียงแค่สาขา Gaysorn Amarin ตัวขนมปังจะเป็นขนมปังบริออส ซึ่งก็จะมีความฉ่ำเนยเป็นพิเศษ ฮามาจิซูชิโรลด้านในก็จะเป็นข้าวซูชิ กุ้งอาร์เจนตินาครีมโบนิโตะและข้าวโพดหวาน ทานแล้วหวานสดชื่นกรุบกรุบข้าวโพด สลัดปูนิ่มทอดก็เสิร์ฟมาพร้อมกับโฟมน้ำสลัดวาซาบิ ปูนิ่มซัลซ่ามะม่วงอะโวคาโดนะคะ ก็จะมีข้าวญี่ปุ่นเล็กน้อยด้านบน เมนูนี้กรอบกรอบมากๆ ซัลซ่าก็มาตัดเลี่ยนได้ดี แน่นอนว่าเรามาทานวันนี้เราก็ต้องเบิ้ลเนื้อ prime rib ไฮไลท์เด็ดของช่วงนี้คือไอศครีม Guss Damn Good Crafted Ice Cream สไตล์อเมริกันถึง เจ็ด รสชาติ เลือกได้ตามความชอบเลย เปิดด้วยยูสุและอุจิมัทฉะ และก็ตามด้วยเกลืออัลมอนด์วานิลาเกลือคุกกี้ ตัวยูสุเนี่ยก็มีความ light ๆนะคะ เป็นไอศครีมเชอร์เบต อุจิมัทฉะก็หอม ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกัน มีความเข้มข้น เราเนี่ยก็เลยพามาทานคู่กับขนมเค้กกล้วยหอมร้านของเราเอง NiNG's Recipes นั่นเอง แล้วก็ยังมีรสวานิลามาดากัสการ์ที่หอมนวลหอมวานิลามากๆ และก็กรีกโยเกิร์ตบิสคอฟที่เราต้องเบิ้ลนะคะ มาทานคู่กับอุจิมัทฉะที่มีความเข้มข้น หอมอุจิมัทฉะกำลังดีไม่ได้หวานมาก ตัววานิลาเกลือคุกกี้เนี่ยก็เป็นคุกกี้บิสคอฟเนี่ยแหละนะคะ เราก็เบิ้ลมาทานคู่กับไอศครีมหลากหลาย Mix and Match ได้ตามความชอบ เมนูนี้ก็สำหรับคนที่ชอบทานสับปะรด ชาตรามือเซมิเฟรโด เมนูที่เราต้องมาทานทุกครั้งนะคะ และก็คู่กับชาไทยชีสเค้กนะคะ ที่มีเฉพาะสาขานี้เท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถไปทานได้นะคะ